อยู่บนนนนะฮัคโคฮักโคไอเตงฮัคโคฮัคโคไอเทงฮัคโคฮัคโขไอเตงฮัคโคไอเทงไอยู่เอาไปตรงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากอินโซเลยเอ่ฮัคโคฮัคโคไอเทงฮัคฮัคโคมึงอยู่ตรงนี้ฮัคโคโไอเทงอ๋อวอออ่าออไหม khắc khô, khắc khô, anh thấy khắc khổ khắc khô khắc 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 เลตานี hey, man, ่มองเลยเนี่ยเอ้วนะไรไปไหนไปทีมองวะมีบอยฮักฮักพอแล้วคิด เอาเลยจานามันเข็ๆมากเลยตรงนีเจ็บตีนฮักโก้ฮักโก้ไอเตียงฮักฮักโก้ฮักโก้ไอเตียงฮักฮักโก้ฮักโก้ไอเตียงฮัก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 มาเลยฮักฮักแล้วดุยแต่ฮัก